ครับก็สวัสดี
ตนุกเดี๋ยวก่อน
ครับ
เมื่อกี้ถามไปยังไม่มีคำตอบเลยว่าจะมาขอเมื่อไหร่
อย่างอย่างไอ้ หมูประกาศไปเร็ว
เก็บเงินเก็บทองเท่าไหร่แล้วเนี่ยจะมาขอเมื่อไหร่
เออ อาครับนี่คือเพื่อนของผมเองนุกครับ
ไม่รู้พ่อฝากถามมา ว่ากอดกันทุกงานทุกงานเนี่ยเสียชื่อ
ครับ ครับ
และเตรียมตัวจะมาขอเมื่อไหร่
เพื่อนครับอา
ครับผม
สวัสดีคุณอาครับที่เป็นเป็นเพื่อนกันครับร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกันเยอะมาก
เพื่อนกอดอย่างนี้บ่อยๆไม่ได้
อ่ะกอดหน่อยนะ ก็เป็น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 เพื่อนเป็นเพื่อนกันครับ
ก็ไม่รู้เขาฝากถามมา
รวมเสีย เฮ้ย โอ้สอยกูได้ตี
มานี่แม่
อะไรนะ อะไรนะ
สุนีกูไม่หยัง
มึงมีคนรับผิดชอบหรือเปล่าวะ
มึงมานี่สิวะ มาช่วยกัน
บ่เกี่ยวแล้วกูอยากมายืมเงินกูดอก
วะอะไรนะอิงอิงเหวคืออะไรนะ
กูกลัวมันยืมเงินกู
ไม่รู้ว่าถ้ามาเล่นครัวบุญเลิศวันที่ยี่สิบหกไม่ได้คำตอบนะตานุกแกตาย
อันนี้ก็คือเพื่อนของไปครับอันนี้ก็ก็บอกพ่อบอกป้าไปแล้วครับผม
เขาฝากให้มาถามวันนี้วันที่ยี่สิบหกก็ต้องได้คำตอบ
อ๋อ อ่าฮะ
หนามึงกับเธอน้องกูเนาะ
ป้า
บูคือกัน
ป้า